ครับสวัสดีครับผมมาพบมาพ้อกันอีกแล้วครับ ปูขะแมChannel ครับ มื้อนี้เฮามา ขั่วพริกขั่วกระเทียมขั่วหอมครับมีเมนูเด็ดเด็ดมาฝากคือเก่าครับพี่น้องครับ ขั่วให้สุกก่อนครับมีทีเด็ดแน่นอนครับ เมนูน้ำพริกกะปิสูตร เขมรอีสานใต้ครับพี่น้องครับ
น้ำพริกปลาทู
ฮะ
น้ำพริกปลาทู
อ๋อน้ำพริกปลาทูโอ้ย น้ำพริกปลาทูครับพี่น้องครับ ปลาทูตัวใหญ่ๆครับพี่น้องครับตัวหนึ่งครับ โอเคครับ เริ่มสุกแล้วครับเริ่มสุกเลยที่แล้วครับเริ่มหอมมาแล้วครับผมกลิ่นหอม ต่อไปก็ไปแกะปลาทูเลยครับผม ตำปลาทูครับน้ำพริกปลาทูครับ ได้ปลาทูตัวใหญ่ครับผม ปลาทูของแท้ครับมาจาก แม่น้ำแม่กลองบอก ได้ปลาทูมาจากแม่น้ำแม่กลองครับ ตัวใหญ่ๆครับ ของแท้ต้องข้อหักครับ ปลาทูทอด นี่สิมาโชว์ฝีมือครับได้เชฟมาดีจากคุณหารเมืองศรีสะเกษคือเก่าครับพี่น้องครับ น้ำพริกปลาทูครับ แซ่บๆพี่น้อง จัดไปเลยครับ มาถาเบิ้งน้ำกันครับ
ระวังอันเนี้ยระวังกั้งตรงเนี้ย
โอเคครับพริกตำเริ่มละเอียดแล้วครับผมต่อไปก็ใส่ หอมแดงครับกระเทียม ใส่เลยครับ หอมแดงกระเทียมใส่ไปเลยครับ สูตรเด็ดพริกกระเทียม หอมแดง บ่ต้องละเอียดหลายครับ เอาไว้ยำจังน้อยครับ พอได้มีอรรถรสในการกินน้ำพริกครับ โอเคครับตำละเอียดแล้วเรียบร้อยครับผม นี่ ใส่ปลาทูลงไปเลยครับ ทูลงไปเลย โอเค เด็ดครับ สูตรโอ้โหผงนัวครับผมใส่ไปเลย ผงนัวครับใส่หลายแสบหลายพี่น้อง โอ้โห นี่แหละหัวใจหลักเลยครับ ขาดบ่ได้ ต่อไปครับใส่น้ำปลาร้าซุกครับพี่น้อง ได้น้ำปลาร้าซุกรสเด็ดครับ
นี่ พอแล้วสุกแล้ว
โอเคครับน้ำพริกปลาทูครับสูตรเด็ด ปูขะแมChannel ครับ เขมรอีสานใต้ครับเรียบร้อย โอ้ สีสันเป็นไงครับผม น่าทานบ่ครับ มื้อนี้นะ ผักมีหลายพร้อมครับพี่น้องครับ ผม ตำที่เดียวครับครกเดียวกินได้3-4 มื้อครับพี่น้องครับ โอเคครับมื้อนี้ขอบคุณครับผมขอบคุณกำลังใจที่มอบให้ช่องปูขะแม Channel ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับผม กดติดตามให้กำลังใจปูขะแม Channel นะครับผม สวัสดีครับ